บัญชาเดินมาทางขวาของคุณ ขวา เวียด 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 ขวาอึ้ง ขวาอึ้ง หนึ่งสอง จับแถว ซ้ายอึ้ง ต่อไป เวียด ซ้ายเวียด ก้าวข้างหน้า5 ก้าวปฏิบัติ 2 3 4 5ถอดหมวกปฏิบัติ 1ต่อไป ต่อไป สวมหมวกปฏิบัติ 1ต่อไป เอาดู ตามระเบียบพัก การฝึกฝน และพนักงานรักษาความปลอดภัยที่เป็นทหารมาแล้ว ให้นำความรู้ที่ได้เคยฝึกทหาร มาสอนเพื่อน เพื่อให้ได้รับความรู้เกี่ยวกับเรื่องของ การปฏิบัติตนอยู่ในระเบียบ หนึ่ง ห้ามดื่มเหล้า ไปไหนต้องลา สาม อย่ามาสาย สี่ ห้ามยืนสูบบุหรี่ในเครื่องแบบ ห้า ห้ามหลับ ไม่มีอะไร ที่รปภ ทำไม่ได้ ทำไม่ไหว ทำไม่ทัน
ว่าพวกพี่ๆจะนำความรู้ไปใช้แล้วก็ปฏิบัติอย่างจริงจัง
ช่วยๆกันประยุกต์เอามาใช้ในงาน
หวังเป็นอย่างยิ่งว่าความรู้ที่ได้วันนี้จะไปนำไปพัฒนา
ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งที่ผมได้ถ่ายทอดไปได้นำไปใช้นะครับ
ทั้งหมด เลิกแถว
การฝึกอบรมและพัฒนาศักยภาพพนักงานรักษาความปลอดภัยสำหรับบริษัทโดยมีวัตถุประสงค์นะครับเพื่อเป็นการพัฒนาความรู้ทักษะขีดความสามารถในการปฏิบัติงานด้านการรักษาความปลอดภัย รวมถึงการจัดการสถานการณ์ฉุกเฉินอย่างมีประสิทธิภาพนะครับวินัยความรับผิดชอบในการปฏิบัติงานนะครับ ซึ่งวันนี้ได้รับเกียรติจากท่านอาจารย์สังคมสายทองนะครับ
อาจารย์ตั้งแต่รับ ไปอยู่กับอาจารย์หมอเสรีและผู้สูงอายุ เกิดที่จังหวัด วิธีการใช้สมองและต่อไป ดูแล้ว ดังนั้นท่านต้องคิดวิธีป้องกันครับ และไม่ไป อะไรจะมีสัญญาณที่5เป็นทางโอเคของเราสอนว่าแก้ปัญหา คนเนี่ย ครับ 5 ครั้ง ปรบให้ดังกว่านี้ ให้ลองปรบอีกที สวัสดีครับ ต้นท่านมีใบดับเพลิงมาแล้วกับ
ก็ดีใจนะที่ได้มีอาจารย์มา ให้ความรู้ ให้ความเข้าใจในด้านรปภที่แท้จริง ซึ่งในที่นี้ทุกคนณตรงนี้ไม่มีใครที่จะเข้าไปในจุดนี้ถึง 100% เนี่ย การได้รับฟังรับรู้เนี้ยผมว่ามีประโยชน์กับทุกๆคนทั้งในแง่ความคิด การมุมมอง การดูแลทุกๆอย่างภายในองค์กร ให้มีความปลอดภัยและสำเร็จไปด้วยดี
บางกอกแล็บของเรานะครับให้เจริญรุ่งหน้าเกี่ยวกับการรักษาความปลอดภัยให้เป็นมาตรฐานใครไปใครมาให้เขาชมมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดสมมุ่งมั่นปรารถนาเจริญด้วยอายุวันนะสุขภละอาจารย์สังคมสายทองขอจบการฝึกอบรมเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ BLC BLC.